สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์หมูวังหลังจะมาพยากรณ์ดวงชะตา ของชาวราศีพฤศจิก เรื่องราว ในอดีตของชาวราศีพฤศจิก ไพ่ใบแรกที่ได้ ดาบสอง หมายถึงว่าที่ผ่านมาตัวคุณเนี่ย อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ โดยที่ว่า ตัดสินใจแบบให้มันเด็ดขาดเพราะว่า คุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าถ้าคุณเลือกบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งมันก็จะเฉาไป หรือว่าไม่ได้รับการดูแล มันยากที่คุณจะตัดสินใจ อาจจะเป็น งานบางงานที่คุณเลือก ถ้าคุณเลือกงานนี้ อาจจะ เป็นค่าตอบแทนที่เงินเดือนดีกว่าหรือผลประโยชน์ที่ได้มากกว่า แต่มันก็ เสียดายที่ว่าคุณอาจจะต้องไปเจอกับความกดดันมันไม่เหมือนที่เดิมที่ไม่มีความกดดัน แบบสบายๆแต่ว่าค่าตอบแทนอาจจะไม่ได้เยอะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของความสัมพันธ์ กับ คนบางคนที่คุณ อาจจะต้องไปผูกพัน จนที่ว่าคุณเองไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่า จะ คุยกับอีกคนหนึ่งหรือว่าจะ คุยกับคนนี้ดีกว่ากัน มันไม่สามารถที่จะ ตัดสินใจได้ แม้กระทั่งบางอย่างเนี่ยคุณก็ไม่สามารถที่จะชั่งใจได้ไม่รู้ว่า อนาคตมันจะ เลวร้ายไปกว่าปัจจุบันนี้หรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่คุณ ค่อนข้างที่จะ วนเวียนอยู่ในเหมือนพายเรือในอ่าง คราวนี้เนี่ย ตัวตนของคุณที่คุณเป็นอยู่เนี่ย คุณได้ไพ่ เหรียญ7นั่นหมายถึงว่า คุณเองเนี่ย ก็ มีเขาเรียกว่า มีจุดเด่นตรงที่ว่าคุณมีความสามารถพิเศษ ที่คนอื่นอาจจะไม่ได้มีเหมือนคุณ ความสามารถของคุณเนี่ย มันจะเป็นจุดที่ทำให้คุณเนี่ยแตกต่างจากของคนอื่น เหมือนแบบประเภทที่ว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่พูดปุ๊บก็จะพยายามเนี่ยลงมือปฏิบัติแล้วก็สิ่งที่คุณปฏิบัติและทำเนี่ยมันก็มักจะเป็นสิ่งที่ คนรอบๆข้างเนี่ยเขามองคุณว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ขยันขันแข็งทำอะไรก็เหมือนแบบเป็นกิจจลักษณะ อันนี้เป็นจุดเด่นที่ทำให้คุณเนี่ย แตกต่างจากคนอื่น คราวนี้เนี่ย ตัวของคุณเอง สิ่งแวดล้อมที่คุณเป็นอยู่เนี่ย คุณได้ไพ่ ดาบหก ดาบหกเนี่ยตัวคุณเองรู้สึกว่า ของที่คุณอยู่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็น ที่อยู่อาศัยหรือความรู้สึกเดิมๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณมากมายนัก คุณเองก็รู้สึกว่ามันถึงคราวแล้วถึงโอกาสแล้วที่คุณอาจจะต้องมีการขยับขยายแล้วก็อาจจะต้องมีการออกไป ตายเอาดาบหน้าคือไปหาดินแดนใหม่ๆ ไปหาความรู้สึกดีๆใหม่ๆที่มันอาจจะดีมากกว่าความผูกพันเดิมๆที่เรารู้สึกว่าถ้าเราอยู่เดิมๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น คุณอาจจะต้อง มีความรู้สึกว่า โอกาสใหม่ๆมันอาจจะรอเรา คราวนี้เนี่ยคุณเองอาจจะต้องถึงคราวแล้ว ที่เราอาจจะต้องฉายเดี่ยวบ้าง คราวนี้เนี่ย สิ่งที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้น คุณได้ไพ่สเตนเนี่ยคือเทพเจ้าแห่งความกล้าหาญ คุณเองเนี่ยไม่อยากที่จะต้องมีเหตุการณ์อะไรที่มัน เลวร้ายหรือว่าการ ความน่ากลัวบางสิ่งบางอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นกับคุณ ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันอาจจะมี อยู่ๆก็มีอะไรบางอย่างเสียหรือการเสียตังค์การสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง หรือแม้กระทั่ง ปัญหาที่มันไม่ใช่ปัญหาของคุณ คุณเองกลับต้องเป็นคนที่จะต้องมานั่งแก้ไข ซึ่งตัวคุณเองเนี่ยไม่อยากให้มันเกิดปัญหาอย่างนี้อีกแล้ว เพราะว่าคุณเองเนี่ย เป็นคนที่ถ้าคุณแก้ปัญหาแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นการแก้ปัญหาที่เรื้อรัง เราเองอาจจะต้องเข้าไปพัวพันกับปัญหานั้นซึ่งปัญหานั้นมันอาจจะไม่ใช่เป็นปัญหาที่ต้นตอเนี่ยมันมาจากเราเลยแต่คุณเองอ่ะ เมื่อคุณเข้าไปแก้ไขแล้วคุณก็ต้องแก้ไขให้จบ อันนั้นเนี่ยคือสิ่งที่คุณ อยากให้มันเกิดขึ้น ให้มันเกิดขึ้นในทางที่ดี คราวนี้เนี่ย เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณได้ไพ่กงล้อแห่งโชค ก็คือว่า โชคต่างๆ สิ่งที่รอคอยที่คุณใฝ่หามานานเนี่ย มันจะเริ่มผลิดอกออกผล เหมือนมันนั้นเริ่มจะปรากฏทำให้คุณได้เห็นทำให้คนรอบข้างได้เห็น สิ่งที่เป็นตัวตนของคุณ ความสำคัญของคุณมันจะปรากฏ ทำให้คนที่อยู่รอบๆข้างเนี่ย เขาเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันเป็นจริง คุณไม่ได้โม้ขึ้น คุณไม่ได้จินตนาการขึ้นมาเอง ไฮไลท์ของคุณเนี่ยก็คือคุณได้ไพ่ เหรียญ7นั่นหมายถึงว่าคุณพร้อมที่คุณจะเดินหน้า แล้วก็มีกำลังที่คุณจะไปต่อ เหมือนคุณมีน้ำมันที่เต็มถัง สามารถที่จะเดิน หน้าต่อไปได้ โดยที่ว่าไม่ต้องมีการหยุดพัก และสุดท้ายเนี่ยคุณก็จะได้ความสำเร็จ เหมือนดังกงล้อที่มีโชคกำลังหมุนเข้ามาหาสู่ในตัวคุณในเร็ววันนี้ แล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่ ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ